สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่สี่ที่ไม่เด็กเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์กับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับก็ มาเจอกันทุกเช้านะวันนี้ก็เจอบางทีอาจจะสายหน่อยเช้าบ้างสายบ้างนะแล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ใครเปิดมาเจอก็เจอกันไม่เจอก็ไม่เจอฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่ฟัง <laughs> ประมาณนี้แม่เมื่อวานนี้พอพูดถึงเรื่องวัยรุ่นเรื่องการให้โอกาสหน่อยก็มีเม้นมาแบบผู้รู้มาทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ว่าซา ซาลิบานี่เป็นไม่ใช่เป็นของพิต้ามาจาก อูไน มาตีลี่ก็มาจากอูไนโอ้โหมัน คือรู้แล้วคือกูรู้แล้วอ่ะแต่เมื่อวานที่พูดน่ะ โอกาสของเด็กอะคาเดมี่ตอนเนี้ยที่จะขึ้นมามันไม่มี และที่ใช้อยู่ก็เป็นชุดชุดวัยรุ่นอยู่อายุน้อยๆก็มาหาว่านู่นนี่นะไม่มีข้อมูลรู้แล้วแล้วเคยบอกไปแล้วว่ามาร์ตี้มาจากไหนอยู่กับใครซาลิบาไปยืมมายืมส่งยืมไปแล้วก็กลับมาแล้วพี่ต้าเห็นแววก็เอามาขัดเกลาคือพวกมึงไม่ให้เครดิตพี่ต้าเลยไงคือด่าจะด่า <laughs> อยากจะด่ามึงไม่ให้โอกาสเด็กๆถามจริงๆนะเอาถามจริงๆเลย ช่วยชี้หน่อยว่านักเตะวัยรุ่นน่ะ รู้จักดีขนาดไหน อะคาเดมี่ที่ว่าเก่งๆน่ะรู้จักดีขนาดไหนและใครบ้างที่น่าจะขึ้นชุดใหญ่ช่วยชี้มาหน่อย ที่ว่ารู้จักดีนะช่วยชี้มาหน่อยว่าใครที่สมควรจะได้รับโอกาสช่วยชี้มาหน่อย แล้วตอนนี้ก็มีเอมิลสมิธโลมีลิซซัน นะอ่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียบูโยสก้าเนี่ยโอเคขึ้นไปแล้วเขาบอกอีกบูโยสก้าก็ได้โอกาสจากอูไนแล้วถ้าเผื่อพี่ต้าไม่ให้โอกาสจะได้เล่นต่อไหม เออเขาเห็นความเก่งก็เล่นต่อไงให้เครดิตกันหน่อยสำหรับผู้จัดการน่ะ นะ ถามในตอนนี้ชั่วโมงเนี้ยมีวัยรุ่นคนไหนบ้าง ที่เก่งพอจะขึ้นชุดใหญ่ช่วยชี้หน่อยไอ้พวกที่เก่งๆเมื่อวานที่เข้ามานะช่วยชี้หน่อย ขนาดที่มาร์ตี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพวกเนี้ย ยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาสอดแทรกได้เลยลีดเดลซันที่เขาว่าเก่งๆขึ้นมายังไม่สอดแทรกสามารถเป็นตัวจริงได้เลย นะจะบอกว่าไม่ให้โอกาส ถ้าเก่งจริงพี่ต้าส่งลงแล้ว ถ้าเก่งมีความสามารถจริงเขาส่งลงแล้ว และถ้าเผื่อส่งเด็กไปแล้วก็ผลงานไม่ดีอีกใครโดนด่า ใครโดนด่าเอาถามหน่อย ต้าทั้งนั้นน่ะ ส่งไปโดนยำส่งไปโดนอัดก็ต้าทั้งนั้นน่ะโดนด่า แต่ไอ้พวกที่อยากให้ลงสนองตัณหาไงพอเสร็จแล้วก็เออ <laughs> เพราะฉะนั้นคนทำทีมที่เขาเป็นผู้จัดการน่ะเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าคนไหนเก่งพอ คนไหนทักษะพอคนไหนผ่านจิตใจเป็นยังไงทัศนคติเป็นยังไงมันก็ต้องมีหลายอย่างองค์ประกอบรวมถ้ายังไม่ใช่ยังไม่เก่งพอก็ส่งฝึกส่งยืมก็แค่นั้นเอง มันต้องมาตีโพยตีพายอะไรมากมายนักหนานี่ล่าสุดนี่ปิดตลาดก็ไม่มีเข้าแล้วมีแต่ออกแล้วออกแบบยืมตัวแล้ววัยรุ่นทั้งนั้นเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีใครบ้าง นะให้รู้ให้ดูเลยมีใครบ้าง คีออนเอ็ดเวิร์ดครับไปเลตันโอเลียน แบบยืมตัวนะนี่ไป ถามจริงบอกตรง บางคนน่ะนึกหน้าไม่ออกด้วยก็ได้เข้าไปรื้อไฟล์ว่าอ๋อไอ้คนนี้คนนี้แต่จะไม่สามารถจะขึ้นชุดใหญ่ได้ไงอ่า ตัวของซาเน่อ่ามอนลุยส์ครับเป็นอ่ากัปตันทีมอายุยี่สิบเอ็ดด้วยนะ คนนี้ไปลีดดิ้งไปเลดดิ้งยืมตัวไปเลดดิ้งครับชาซาโก้จูเนียร์ที่หลายคนบอกโอ้โหเก่งๆมีฟอร์มมีอะไรดีนะ ไป อยู่สวอนซีไปยืมตัว ยืมตัวไปสวอนซีไปเล่นกับชาลีปาติโน ชาลีปาติโนก็เคยไปไปตอนนี้ไปยืมตัวไปก่อนแล้วนะแล้วก็ชาซาโก้จูเนียร์ไปเสริมนะก็เดี๋ยวคงได้เห็นเพราะชาลีปาติโนผมได้ดูผมได้ตามตลอดที่เขาเล่นได้กับเชลซีเล่นได้กับสวอนซีนะครับตัวของไมก้าไมก้าบาเลตที่เป็นไอ้เจ้ายักษ์ลูกโยงของเราอะไปยืม ที่สตวมการ์ดสตวมการ์ดขอยืมไปคนนี้สุนหน้าคนนี้ดีเคยพูดไปแล้วหลายๆ เอ พี คนเนี้ยดูดีมีทรง นะดูดีมีทรงก็ส่งไปสตวมกราสสตวมกราสนี่น่าจะเป็นของออสเตรีย นะครับไปขัดเกลาฝีมือดูซิครึ่งฤดูกาลหลังจะเป็นยังไงนะครับตัวของโอมาร์คิกเนี่ยไปซาเวตนะซาเวตไป loan ไป ซาเวตนี่น่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน ไปยืมตัวพร้อมกับมี option ซื้อด้วยสำหรับตัวของโอมาเลคิกนะครับ มาควินยอส มาควินยอสย้ายกลับไปครับ ยืมตัวนะย้ายกลับไปฟูลมิเนนเซ่ที่บราซิล ย้ายกลับไปฟูลมิเนนเซ่ที่บราซิลพร้อมกับ มีสัญญาซื้อขาดด้วย นี่ก็คือสิ่งที่ ได้ทำ นะได้ทำได้อ่า พูดง่ายคืออยู่ไปก็ไม่ได้ลงอ่ะคือไปขัดเกลาฝีมือเลย ไปขัดซึ่งมันก็เป็นเป็นแนวทางของการทำทีมอยู่แล้วรู้ไหมเราหลับตามองดูสิบเอ็ดตัวแรกของเราพร้อมกับขุมกำลังที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็ถือว่าเต็ม และเด็กๆพวกนี้จะสอดแทรกไม่ได้อย่างเรามีโจเอลวอเตอร์ก็ยังไม่ได้ลงเลยเห็นไหมมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ก็ยังไม่ได้ลงอ่ะนะครับส่วนที่ไปแบบแน่ๆไปแบบขาดเลยนะเป็นมิเกลอาซีสครับ อ่าไปอ่าแอตเลติโกแบริเออร์ไปแล้วนะแอตเลติโกแบริเออร์ตัวของไลโนซูซ่าครับ ไปแอสตันวิลล่านะแล้วก็ตัวของแบสลีย์บราฮิมไปแฮร์ธ่าเบอร์ลินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลูน่าอเล็กซันลูน่าอเล็กซ์ลูนาซันที่เป็นผู้รักษาประตูก็ไป เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะแต่ว่าอันนี้รอ confirm แต่ว่าน่าน่าจะไม่มีปัญหา ประตูคนนี้ก็ถือว่าเก่งครับแต่เข้ามาในจังหวะที่เรามีประตูเก่งๆไง เข้ามาตอนนั้นมีมีทั้งแบเลโนอยู่นะครับมีเอมิลิโอมาติเนสนะ <laughs> ช่วงนั้นนะที่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกเป็นตัวจริงได้ไหนเจอแอรอนแรมเดลอีกนะไหนจะเจอของ อ่าอ่าเลวิดไลย่าแล้วก็มีจ่าขาวจาขอบไฮอีกนะครับเพราะนั้นก็ก็ต้องเป็นวิถีทางอ่ะไอ้คนเนี้ยถือเป็นโกโกฝีมือนะแต่ว่ามาอยู่ในช่วงจังหวะไม่ดีที่เรามีโกดีๆอยู่นะครับเพราะนั้นก็ก็เพื่ออนาคตเพื่ออนาคตของนักเตะนะล่าสุด เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับเซ็นสัญญาถาวรกับอเล็กอุนาซันและเรียบร้อยอ่าเป็น เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับ เซ็นสัญญากับลูน่าอเล็กซ์ลูนาซันผู้รักษาประตูของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะอ่ามีสัญญาไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด ครับก็ สัญญาก็ถูกยกเลิกไปสำหรับเราที่มีอยู่ก็คือปล่อยอ่ะก็คือไม่ล้างไว้อ่ะเพื่ออนาคตของนักเตะคงมีการพูดคุยกันระหว่างตัวนักเตะตัวเอเย่นต์ตัวสโมสรโอเค สัญญายังเหลืออยู่อ่ะไปเพื่ออนาคตที่ดีกว่าก็ไปก็ตัดสินใจไปร่วมทีมโคเปนเฮเกนแล้วอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับตัวของ ลูนาซันนะครับไป เอฟ ซี โคเปนเฮเกนแบบขายขาดไปแล้วนะเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจตามนี้ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ผมว่าผู้จัดการทีมเขารับเขารับแบกเขารับความผิดชอบหมดในการที่จะส่งใครลงไม่ส่งใครลง นะ คนนี้พร้อมไหม โอเคสภาพร่างกายพร้อมจิตใจพร้อมหรือเปล่ามันมีอย่างนี้จิตใจพร้อมสภาพร่างกายพร้อมไหมเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมที่เขาต้องคุยกับสตาฟโค้ชว่าเอ้ยเป็นยังไง คนนี้ไหวไหม อาการเป็นยังไงเข็นลงไหวไหมอย่างเบนไว้อย่างเควินซุดที่เราได้ได้ได้ยินข่าวมาว่า มีอาการไม่ไม่สมบูรณ์อ่ะร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ใจเต็มที่อ่ะเราก็ต้องปรึกษากันนะอย่างกาเบรียลเจซุสล่าสุดอ่ะ นะก็มีการเข่าบวมที่เราเห็นอยู่อ่ะนะครับแล้วก็เขาก็สามารถขอลงเขาอยากจะลงสนามอ่ะก็ลงไปเมื่อประเมินแล้วไม่น่าจะมีอะไรหนักหนาก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อวานนี้ พี่ชาวัดชาลีวัดชาวัดนะพูดง่ายผู้สื่อข่าวสาย Arsenal เราก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็เขียนในคอลัมน์นะครับบอกเลยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยพี่มิเกลต้าได้สัมภาษณ์เตรียมความพร้อมสำหรับเจอลิเวอร์พูลวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราเตะกับลิเวอร์พูลนะครับห้าทุ่มครึ่ง ข่าวที่ทำให้ หนักใจนะไม่รู้หนักใจหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมว่าผมไม่ค่อยหนักใจแล้วล่ะเพราะว่าเราไม่มีเขามานานแล้วอ่ะ <laughs> เราไม่มีเขามานานแล้วจนมีความรู้สึกว่าชินแล้วอ่ะนะสำหรับในรายของพี่โทมัสปาเต้ครับเมื่อวานนี้ข่าวมาล่าสุดบอกว่ามีอาการเจ็บกล้ามเนื้ออีกแล้ว ซ้ำอีกแล้วและไม่น่าจะมีชื่อที่จะลงเตะกับลิเวอร์พูลในคืนวันพรุ่งนี้ หลายคนอาจจะตกใจนะแต่สำหรับผมผมเฉยๆแล้วนะสำหรับพี่โทมัสปาเต้ เพราะว่าอย่างที่บอกไง เตะเตะสองพักสิบเตะสามพักสิบเอ็ดเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วนี่ข่าวล่าสุดมามีอาการเจ็บกล้ามเนื้ออีกแล้ว และคนอายุเยอะแล้วด้วยหลายคนก็บอกแม่งอยู่แอตเลติโกมาดริดไม่เคยเจ็บเลยอายุมันมากขึ้นไงแล้วก็กรรมศึกมากขึ้นมึงต้องเข้าใจด้วยดิไม่ใช่มาบอกว่าโอ้โหมาอาร์เซนอลทีไรมาต้องมาโรงพยาบาล ก็อายุมันมากขึ้นอ่ะเออถ้าเผื่อพี่พี่โทมัสมาตอนอายุสักยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเด็ก อ่ามาเหมือนกับดีแค่ไลท์ตอนนี้เด็กรับรองก็ยังไม่เจ็บหรอกแต่นี่มาอายุก็เยอะแล้วมาอยู่ได้กี่ปีแล้วสามสิบปีก็มาอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วตอนนี้สามสิบกว่าแล้วอะ จะมาบอกว่าไปอยู่อาร์เซนอลแล้วแม่งมาเจ็บที่อยู่อาร์เซนอลที่ที่อยู่มาดริดไม่เจ็บมึงต้องใช้ความคิดหน่อย ว่าสถานการณ์การสถานการณ์ของไอไอลาลิก้าของสเปนกับ พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหมพรีเมียร์ลีกเนี่ยคริสต์มาสอะไรแม่งยังเตะโคมโคมเลยหิมะลงอะไรแม่งยังเตะโคมโคมอยู่เลย เออว่าแต่คิดมันจะพูดอยู่นั่นน่ะประโยคเนี่ยอยู่มาดริดไม่เห็นเจ็บเลยเออ ไม่อยากจะด่า <laughs> เอาให้มันมองเป็นกลางๆเอาเป็นคิดว่าเออถ้าเจ็บแล้วจะทำยังไงมากกว่า ไม่ใช่พอมาเจ็บเจ็บอีกแล้วนะแล้วก็มีข่าวด้วยนะขายแม่งเลยอ่าพอช่วงนั้นล่าสุดก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมีข่าวนี้มีข่าวว่าอ่าซาอุสนใจจูเวนตุสสนใจมีข่าวว่าอาร์เซนอลจะขายแม่งก็ด่าอีกว่าไงนี่แหละซื้อมาก็ขายขุมกำลังยังมีไม่พอเลยนั่นไปอย่างนั้นพอตอนนี้บอกขาย <laughs> จริงๆอ่า ไม่รู้จะว่าไงแต่ก็เพราะว่าห้ามความคิดไม่ได้แต่อย่ามาเลอะเทอะทีนี้นะครับ ก็คงตามนี้ มีทรัพยากรที่ใช้อย่างที่บอกครับ ข่าวพี่โทมัสปาเตเจ็บผมเฉยๆผมชินแล้ว เพราะที่มีอยู่เนี่ย เอาวะมันมีอยู่เท่านี้ไม่มีเข้าด้วยหลายคนก็บอกเห็นฟอร์มอีแวนตัวนี้แล้วโหเสียดายก็เขาไม่มาเขาไม่ขายอ่ะราคาแม่งสูงอ่ะ เออ ถามพี่ต้าอยากได้ไหมผมว่าเขาอยากได้ ก็แต่เนื้อเบรนท์ฟอร์ดไม่ไม่ขายอ่ะ จะทำไงอ่ะโอ้เห็นฟอร์มล่าสุดแล้วเสียดายมากเลยทำไมไม่เอามาโอ้โหความคิดอย่างเงี้ยแม่งจะต้องแบบปรับหน่อย คือคล้ายๆเด็กอยากได้ของเล่นนะอยากจะได้ของเล่นนะ เอ้ยดีดดิ้นนะดีดดิ้นลงไปนอนกองกับพื้นนะอยากได้นะเขาไม่ขาย เขาขายเขาตั้งราคาเป็นร้อยอ่ะแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่บอก มาพูดให้ฟังเลยสถานการณ์การเงินตอนนี้ ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่ว่าใช้เงินไม่ได้ หรือออกเปล่าใช้เงินไม่ได้ มันล้นอยู่เจ้าของเงินจะเอาเจ้าของทีมจะเอาเงินมาใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันผิดกฎ เออต้องพูดอย่างนี้ แล้วต้องให้มีความเข้าใจด้วยคือแบบไม่อยากให้ ไม่อยากให้ พวกเราแบบมีความคิดแบบ อยากได้เลย อุ้ยต้องเอาเลยเฮ้ยทำไมไม่เอาอู้แม่งโง่ว่ะทำไมไม่เอาเห็นไหมฟ้องว่าดิ <laughs> แต่มันไม่มองบนพื้นฐานความจริงนะว่าเขา เขาอยากจะขายไหม ถ้าเขาขายเขาตะโกงราคาไหมแล้วเราจะเอาได้ไหมถ้าเอามาผิดกฎไหมเนี่ยมันต้องมามันเป็นขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ไงนะอ่ะข่าวดีข่าวหนึ่งเมื่อวาน หลังจากที่เมื่อก่อนนี่เรื่อง เอ็ม จี ใช่ไหมที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ ตอนนี้ครับกลุ่มทุนนะต้องใช้คำว่ากลุ่มทุน ได้เปลี่ยนนะ ตอนนี้เราเคยเรียกลอนดอนคูนี่ลอนดอนคูนี่จำได้ไหมสนามซ้อมของเราอะสนามซ้อมของ Arsenal น่ะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นถ้าผมผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ฝึกอบรมโซบาเรียตี้นะครับ เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรูในดูไบซึ่งตอนนี้จะมาเป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่จะมาเป็นมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Arsenal แล้วครับกลายเป็นพันธมิตรใหม่ในการที่จะตั้งชื่อสนามฝึกซ้อม ของสโมสรนะครับแล้วก็เป็นธรรมเป็นพันธมิตรในเรื่องของชุดซ้อมของทุกชุดเลยอย่างเป็นทางการทั้งชายหญิงนะครับแล้วก็สายการบินเอมิเรตก็ยังเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนชุดหลักอยู่เหมือนเดิมนะครับที่คาดหน้าอกนะส่วนโชบาเนี่ยก็จะมาเป็นสปอนเซอร์ในเรื่องของสนามซ้อมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนเราจะใช้เป็นลอนดอนคูนี่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ แลกกับ การที่เขา อุปถัมภ์เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Arsenal ปีละสิบห้าล้านปอนด์ นะครับปีละสิบห้าล้านปอนด์โดยร่วมมือกับ Adidas ด้วยนะเพราะฉะนั้น มันดีอย่างนี้ตัวตัว ตัวของแซนโอริเก้ที่ครับเป็นเป็นประธานเป็นประธานใหญ่เป็นเจ้าของสโมสรน่ะ กับสปอนเซอร์หลัก กับสปอนเซอร์หลักนึกออกนะ กลุ่มโครเอนเก้เขาจะแบบใหญ่ในทั้งเรื่องธุรกิจในของอเมริกา sport entertainment ในอเมริกา ส่วนกลุ่มทุนที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักมาจากดูไบ โดยเอมิเรตนี่แหละนะเป็นสปอนเซอร์หลักใหญ่แล้วก็จะมีโชบานะครับรวมทั้งถึงมี Adidas ร่วมกันทั้งหมดเลย มาเป็นกลุ่มทุนซึ่งมันทำให้เกิดผลดีในเรื่องของ เจ้าของกับสปอนเซอร์หลักเนี่ยมันเป็นคนละกลุ่มทุนเพราะฉะนั้นในการดำเนินการเรื่องธุรกิจเรื่องเงินย้ายเข้าย้ายออกโยกซ้ายโยกขวามันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการผิดกฎแฟร์เพย์ โอเคป่ะ เข้าใจตามนี้นะ คนละกลุ่มทุน ยกตัวอย่าง เชลซีเจ้าของ เจ้าของเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามีกลุ่มทุน ซึ่งสโมสรเป็นกลุ่มทุนในนั้นด้วย มันก็จะกลายเป็นเจ้าของเดียวกันคล้ายๆกับนิวคาสเซิล คล้ายๆกับนิวคาสเซิลที่เจ้าของเป็นทั้งชีคนะชีคอะไรสักคนเนี่ยส่วนสปอนเซอร์ก็มาจาก บริษัทในเครือข่ายเพราะฉะนั้นในการทำตาทำทำธุรกรรมทางการเงินน่ะมันสุ่มเสี่ยงอ่าผมพูดแบบเอาง่ายๆนะฟังง่ายๆไม่ต้องแบบซับซ้อนทางการทำภาษาการเงินมากมาย ของเรา เจ้าของกับกลุ่มทุนที่เข้ามาร่วมถือเป็นคนละกระเป๋า คนละกระเป๋า สามารถที่จะทำอะไรได้คล่องมือมากกว่าโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงถูกการจับตามองเอาคงประมาณนี้นะ ต่อไปเนี้ยสโมสรของเราครับหลังจากที่มีกลุ่มทุนอะไรต่างๆเข้ามาช่วยสนับสนุนสปอนเซอร์ต่างๆเดี๋ยวคอยดูทีของเราบ้าง มันน่าจะถึงทีของเราแล้วที่เราจะต้องสู้กับสโมสรที่มันเงินถุงเงินถังไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เองเชลซีหรือแม้กระทั่งนิวคาสเซิลที่มีกลุ่มทุนใหญ่ๆและตอนนี้กลุ่มทุนนี้เข้ามา ช่วย เรื่องของการเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับ Arsenal เดี๋ยวคอยดูปีหน้า คอยดูปีหน้าตอนช่วงตลาดเปิด <laughs> ต้องทำใจในช่วงของหน้าหนาวเนี้ยเราไม่มีจริงๆเพราะว่าอย่างที่เคยบอกครับ เราถูกจับตามองเราถูก warning เราถูกจดหมายเตือนนะว่าเอ้ยคุณต้องใช้เงินได้อย่างที่บอก ใช้ได้อีกประมาณสี่สิบล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งสามสี่สิบล้านปอนด์เอาไปทำอะไรได้ <laughs> เอาไปทำอะไรได้ ใช่ไหมเออจะเอาใครสักคนมันสี่สิบล้านปอนด์ตอนนี้แบบโอ้โหขนม เขาไม่มอง นะแต่คอยดูในช่วงของซัมเมอร์ คอยดูในช่วงของซัมเมอร์และคอยดูผลงานของ Arsenal ว่าเราจะไปถึงจุดไหนในปีนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะไปได้ลึกแค่ไหนผ่าน เอฟ ซี ปอร์โต้ได้ไหม เม็ดเงินรออยู่ ไม่ต้องถึงขนาดแชมป์นะไม่ต้องถึงขนาดแชมป์ขอให้เข้ารอบเนี่ยผ่านรอบสิบหกสุดท้ายสุดท้ายก็เข้าแปดได้เนี่ยเม็ดเงินมันหลั่งไหลมามูลค่าเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ สถานการณ์ของทีมเป็นอย่างนี้ก็คงจะต้องเข้าใจกันด้วยนะที่ว่าโอ้ทำไมนักเตะตลาด คือพูดง่ายมันไม่ได้เงียบเฉพาะเรานะ ทีมอื่นก็เงียบเห็นไหมไม่มี big deal เลย ไม่มี big deal เลยใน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  ช่วงของตลาดหน้าหนาว ปีนี้ ซึ่งแต่ละทีมมันติดขัดเรื่องนี้หมดแหละ ขยับอะไรก็ไม่ได้ <laughs> นึกออกว่าเออขยับนู่นก็ไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนตรวจสอบเดี๋ยวดูเพราะอะไร เขาเอาจริง เขาตัดแต้มแมนซิตี้เองเนี่ยถ้าเบื่อเขาเอาจริงนะแล้วเบื่อเขาแบบเขาสิ้นสุดเขา final เมื่อไหร่แมนซิตี้ซวยนะครับบอกเลยหนักด้วยนะบอกเลยเออฟอเรสต์เดี๋ยวก็จะโดนเอเวอร์ตันเผลอๆอาจจะโดนเพิ่มเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่าง มันจะต้องแบบรัดกุมที่สุดนะครับก็คงประมาณนี้นะเดี๋ยว เตรียมความพร้อมในการที่จะเจอกับ ลิเวอร์พูลวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดกันว่าแมตช์เนี้ย จะเป็นแมตช์ตัดสินชะตาแชมป์ไหมหรือจะเป็นแค่แมตช์ใหญ่ธรรมดาแมตช์หนึ่งอ่าในการที่จะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในการที่ ล่าสุดเราเปิดบ้านใน เอฟ เอ คัพแล้วเราแพ้ไปใช่ไหมดูคืนนี้เออดูวันพรุ่งนี้ว่าเราจะสามารถพลิกได้ไหมแล้วก็เหตุผลอะไรที่เราควรชนะลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuayด้วยแล้วกันนะครับใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็กดออกก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายช่องนี้ง่ายๆสื่อสารตรงๆฟังง่ายๆไม่ต้องเทคนิคไม่ต้องอะไรมากมายเอาศัพท์บ้านๆนี่แหละนะคุยกันนะครับขอให้มีความเข้าใจกันด้วยละกันครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้TeeHuayตลอดเวลานะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้กินอะไรโชว์เลยนะไม่มีอารมณ์ <laughs>